โรงซีอิ๊วเฮาย่งเซ็งเปิดมาร้อยกว่าปีแล้วครับขั้นตอนเนี่ยเราก็ต้องทำสืบทอดมาเราต้องหมักประมาณนี้เท่านี้มันจะได้รสชาติออกมาได้กลิ่นออกมาขนาดเท่านี้
ซีอิ๊วขวดหนึ่งนี่ใช้เวลาประมาณการหมักเท่าไหร่นะ
ก็เบ็ดเสร็จรวมทุกขั้นตอนก็อยู่ประมาณห้าเดือน
เออ นี่แสดงว่าตั้งแต่ทำมาตั้งแต่ต้นเราก็ต้องทำแบบนี้เก็บไว้ตลอดเวลาแบบนี้เลย
ใช่ เนี่ยมันเป็นบางเม็ดเนี่ยร้อยกว่าปีนะ
บางเม็ดเลยเหรอฮะ
ใช่ไม่รู้เม็ดไหน
ไม่ไม่รู้เม็ดไหน ดีค่ะโอ้ดีใจจังเลยมา
สวัสดีครับ ครับผม
วันนี้ม้ามาอยู่ที่ไหนฮะตอนนี้
เนี่ยที่นี่โรงซีอิ๊วเฮาย่งเซ็ง
เปิดมานานขนาดไหนแล้วคะ
เปิดมาร้อยกว่าปีแล้วครับร้อยยี่สิบขึ้นอ่ะ
ร้อยยี่สิบปีแล้วยี่ร้อยยี่สิบปีนี่อยู่อยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเลยไหมฮะ
ครับอยู่ที่นี่ตลอดเลยครับ
กรรมวิธีของการทำเนี่ยมันเหมือนเดิมไหมเหมือนกับเดิมที่สมัยก่อน
เหมือนเดิมครับเพราะเพราะพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะมีผลกับรสชาติขั้นตอนเนี่ยเราก็ต้องทำสืบทอดมาเราต้องหมักประมาณนี้เท่านี้มันจะได้รสชาติออกมาได้กลิ่นออกมาขนาดเท่านี้
อ๋อเป็น ซีอิ๊วขวดหนึ่งนี่ใช้เวลาประมาณการหมักเท่าไหร่นะ
ก็ เบ็ดเสร็จรวมทุกขั้นตอนก็อยู่ประมาณห้าเดือนกว่า
เออ อ๋อห้าเดือนเลยนะ
ครับจะได้ชุดหนึ่ง
มันจะเป็นเกรดไหมพอเวลาเราได้แล้วเหมือนน้ำปลาไหมฮะแบบแบบซีอิ๊วชั้นหนึ่ง
ไม่มีฮะ มันมีนะว่า
ชั้นสองหรือว่า
เนี่ยหมายถึงว่าถ้าเราลงมาครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกมันก็จะเป็นน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่งคือความเข้มข้น
ความเข้มข้นกว่าไอ้เนี่ยเหมือนโปรตีนมันออกมาอะไรเนี่ยมันก็จะได้ความหอมกว่า
อ่า
ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราจะถั่วขึ้นไปนึ่งบนนี้ก่อน
อ๋อไปนึ่งอันนี้อันนี้เครื่อง
อ่านี่คือคือซึ้งนึ่ง
ก็ยังใช้เตาถ่านอยู่เลยใช่ไหมอ๋อ
ใช้เตาถ่านนึ่งอยู่หกชั่วโมงแล้วเราก็จะมาผึ่งก่อนพอเย็นเสร็จแล้วเราก็จะเอาเชื้อเนี่ยหัวเชื้อเนี่ย
เอาเชื้อที่เราหมักเอาไว้แล้ว
ครับที่เราเพาะไว้ล็อกหนึ่งเนี่ยเรามียี่สิบแปดกระด้งเราไปลงสุ่มเราจะไปลงแค่ยี่สิบหก
อ่ายี่สิบหก
เราจะเหลือไว้สองพอของใหม่ลงมาปุ๊บเราก็จะเอาสองอันเนี้ยหว่านก็ก็ขึ้นมาใหม่
อืม
เอามาขึ้นเนี่ยขึ้นอีกแถวหนึ่งก็เป็นยี่สิบแปด มันก็จะเพาะเชื้อขึ้นไป
อืม อืมคือเราต้องเก็บเชื้อเหมือนกับเราทำอาหารใช่ไหม
เก็บเชื้อไว้ทุกทุกล็อตทุกล็อต
เราต้องมีหัวเชื้อตลอดเวลา
อ่าล็อตหนึ่งเราก็จะเก็บไว้สองสองสอง
นี่แสดงว่าตั้งแต่ทำมาตั้งแต่ต้นเราก็ต้องทำแบบนี้เก็บไว้ตลอดเวลาแบบนี้เลย
ใช่ เนี่ยมันเป็นบางเม็ดเนี่ยร้อยกว่าปีนะ
บางเม็ดเลยเหรอฮะ
ใช่ไม่รู้เม็ดไหน
ไม่ไม่รู้เม็ดไหนอืม
<laughs> พอนี้เสร็จก็จะไปลงตุ่ม
เราไปลงตุ่มเลยนะจากที่เมื่อกี้
อ่าหมักกับน้ำเกลือ
ใช้เกลือของอะไรไหม
เกลือเกลือทะเลครับเกลือสมุทร
อ๋อใช้เกลือทะเลเลย
ครับหมักอยู่นี่ประมาณสามเดือนแล้วเราก็จะชักน้ำเอาแต่น้ำขึ้นไปต้ม
ตอนนี้เราก็ถึงตอนต้มแล้วนะเตาอันนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะตอนอากงตอนที่บรรพบุรุษเราเขาก่อแบบนี้มันเป็นร้อยปี
แบบนี้เลยฮะ
คืออยู่อย่างนี้เราตั้งแต่เด็กเลยเหรอฮะ
ไม่แต่หมายถึงว่าโอเคโครงสร้างข้างในเนี่ยมันจะเหมือนเดิมแต่ข้างนอกเนี่ยมันอาจจะแบบว่า
โครงสร้างข้างใน ฮะ อาจจะต้องเราเพิ่มเติมหน่อยเพราะว่าน้ำเรานะ
เออเราเรามาเรามาเสริมตรงไหนมันมันพังหรือไม่ดีเราก็มาทำใหม่
ตรงไหน แต่ว่าเราอยู่ที่นี่ร้อยเป็นร้อยปีเราก็อยู่อย่างนี้เลยตลอดเวลาคือไม่เปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นน้ำหนึ่งเลยใช่ไหมฮะแล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆใช้เวลา
ใช่ครับ เตาก็จะอยู่อย่างเงี้ย ใช่ใช่ เคี่ยวไป สิบถึงสิบสองชั่วโมงเนี่ย
สิบสองชั่วโมงแล้ว แล้วน้ำตาลนี่เราจะใส่ตอนช่วงไหนฮะ
น้ำตาลเดี๋ยวจะใส่ตอนใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้วแล้วเราก็ไปเคี่ยวแล้วเราต้องชิมไหมรสชาติหรือไม่ต้องชิมเลย
ไม่ต้องชิมแล้วฮะ
เพราะว่าเรารู้สูตรของเขาอยู่แล้วนะว่าไงเพราะเราทำมาเป็นร้อยปีเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่
สูตรมันนิ่งไปหมดแล้วนะว่า
ใช่พอเราต้มเสร็จเนี่ยเราก็จะลงมาพักที่นี่ก่อน
กลับมา พักนานขนาดไหนอะ
วันหนึ่งครับพอเย็นเสร็จแล้วเราก็จะถึงจะไปกองกองใส่ในโอ่งแล้วถึงจะบรรจุ
ทุกอย่างต้องใช้เวลาหมดเลยนะไม่ว่าการเคี่ยวการต้มหรือว่าการหมักก็แล้วแต่ในการถีดซีอิ๊วขวดหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะมียี่ห้อไหนบ้างคะที่เราขายอยู่ท้องตลาดอยู่กี่ยี่ห้อฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ มีอยู่สี่มีเค็มสองหวานสองเค็มน้ำหนึ่งเค็มน้ำสองแล้วก็หวานหวานตัวข้นกับหวานตัวใสซีอิ๊วเค็มน้ำหนึ่งก็เป็นซังฮีและอีกอันนึงก็เป็นตานกคู่ซีอิ๊วเนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งว่า
อ๋อแล้วก็หวาน หนึ่งก็คือ อืม
คนที่เคยกินเนี่ยยี่ห้อไหนมันก็จะกินยี่ห้อนั้น
อ๋อ
ต่อให้เป็นซีอิ๊วดำเหมือนกันเนี่ย
อ่ะ
มันจะแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกัน
อ่า
กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นรสชาติมันจะเป็นเอกลักษณ์แล้ว
แต่ละ เรากินเราจะรู้เลยใช่ไหมว่าเขากินซีอิ๊วเรา
ใช่เนี่ยมุถ้าเรากินเนี่ยเรารู้เลยว่าไอเนี่ยคือซีอิ๊วของยี่ห้อนี้
อืม
กินอันนี้ยี่ห้อนี้
ไม่น่าเวลาเราไปทานอาหารเนี่ยเรารู้เลยว่าเอ๊ะทำไมเราทำยังไงก็ไม่เหมือนก็เพราะว่ารสชาติของเครื่องปรุงของซีอิ๊วของเรานี่เอง
อ่า ใช่ ใช่ บางที่เนี่ยที่ไปถึงพอส่งไปปุ๊บเขาแกะฉลากออกเลย
อ๋อเหรอ
อ่าเวลาเขาปรุงเนี่ยเขามันจะไม่ให้รู้เลยว่าใช้ซีอิ๊วของอะไร
อ๋อเขากลัว
ไปส่องในครัวไม่มีเห็นแต่ขวดเปล่าๆไม่มีฉลาก
ไม่มีเลยเหรอฮะ อ๋อไม่มีสลากก็คือจริงๆมาจากของเราเองแล้วเขาก็ไปแกะ
ใช่ เออเพราะบางทีพวกนี้บางทีเขากลัวว่าเออคนไปกินที่นี่อันนี้ ไปทำเอง
อ๋อที่จริงน่าจะดีนะทำให้เราขายดีนะจริงๆแล้ว
<laughs> เขาขายไม่ดีไง
ไม่เหรออ๋อเขาขายไม่ดีเรากลัวเราขายดีอ๋อ
<laughs> เราขายดีไง
แล้วตอนนี้เราอายุเราก็พร้อมที่จะเกษียณแล้วนะแล้วตอนนี้ความสุขของเราเนี่ยในการที่เราทำโรงซีอิ๊วเก่าแก่มาร้อยปีเนี่ยความสุขเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะวัยเกษียณของเราอ่ะ
หมายถึงว่ามันก็คือเราก็อยากจะสืบทอดต่อไปอย่างเงี้ยมันเป็นความเคยชินแล้วอะมันก็ยังมีอะไรให้เราได้ทำได้ใช้สมองบ้างได้ออกกำลังนิดๆหน่อย
อืม ความคิดแบบคนจีนแบบที่เขาส่งมารุ่นต่อเลยความสุขของเราก็คือการได้ทำงานทุกๆวัน
ๆอ่า ใช่ คนจีนเนี่ยจะทำจะหยุดทำก็ต่อเมื่อทำไม่ไหว
ใช่
ไม่มีแรงจับอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่ถ้าวันไหนไม่ทำมารู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวเป็นไข้เลยไม่สบายแต่การทำงานก็คือหมายความว่ามันเป็นความสุขในชีวิตอย่าง
ถ้า ใช่ อืม ใช่มันก็คือหมายถึงว่าเราได้ออกกำลังกายได้อะไรเงี้ยมันก็ยังดีดีกว่านั่งอยู่บ้านเฉยๆ
อืมอืมเป็น ใช่ใช่ใช่